สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับ นะครับบรรยากาศยามค่ำๆพี่น้องนะครับผม นะครับ บรรยากาศยามค่ำๆพี่น้องนะครับบ่าวมืดจะพาพี่น้องไปเอา นัดพี่น้องนะครับ นัดอยู่สวนเนาะครับเนาะนะครับ ไปเอานัดกินกับข้าวพี่น้องนะครับเอาจักหน่วยหนึงนี่เนาะบ่เอาหลายพี่น้องนะครับผม ไปพี่น้องบ่าวมืดจะพาไป เออ สิพาพี่น้องไปเอาบักนัดนะครับผม นะครับเอาบ่หลายดอกพี่น้องเอาจักหน่วยหนึ่งนะครับเนาะ นะครับ นี่แหละพี่น้องมื้อนั้นก็เอาอยู่นี่แหละ ต่อไล่พี่น้องนะครับ นี่ ไปเลือกเบิ่งจักหน่วย สวนบักนัด สวนอ้ายเขยพี่น้อง โอ้หมากลิ้นไหม้พี่น้อง มามาสิเอาหมากลิ้นไหม้ไปกินนำบ่นี่ <coughs> นี่เอาหม้องนี้แหละพี่น้องมื้อนั้นแล่นขนาดนะครับถึกต่อไล่พี่น้องนะครับ เข้าไปเบิ่งซะก่อน โอ้หน่วยสุกหลายพี่น้อง สุกบ่มถิ่มซื่อๆเนาะครับเบิ่งนี่ โอ้เสียดายบักนัด นัดก็สุกถิ่มซื่อๆเนาะพี่น้อง นี่นัดอ้ายเขยคือเก่าพี่น้อง <laughs> นัดอ้ายเขยเก่านะครับ สวนสับปะรด นี่บ่าวมืดมาเอามากินพี่น้อง นี่สุกถิ่มซื่อๆพี่น้องโอ้ตาย บักนัดเนาะ สุกถิ่มซื่อๆพี่น้อง นี่แหละพี่น้องมื้อนั้นก็เอาอยู่นี่แหละต่อไล่พี่น้อง โอ้บักนัดลูกบักใหญ่พี่น้อง เบิ่งดิ สุกถิ่มซื่อๆพี่น้องเบิ่ง บักนัดหวานครับผม ความหวานไม่ต้องพูดถึงพี่น้อง หวานสุดยอดเลยครับ อืม สุกข้างในแท้ สุกคักสุกแน่ อืมลูกบักใหญ่พี่น้องเสียดาย สุกถิ่มซื่อๆพี่น้องนัดเฮาก็ได้ นี่เอาสองหน่วยพอ สวนสับปะรด <laughs> นะครับหญ้าขึ้นหลายเนาะครับเนาะ สวนไอ้เขย สวนพี่สาวพี่น้อง มักนัดหลายค่ะ ใหญ่ลูกใหญ่ ใส่ตะกร้า นี่ลูกบักใหญ่พี่น้องมักนัดป๊าเบิ่งนี่ ก็บ่ได้ขายเนาะสุก สุก สุกหลายแล้ว บ่าวมืดเอาหมากลิ้นไหม้นำเด้นะพี่น้อง นะครับเดี๋ยวมันสิแก่เนาะ แก่แล้วก็กินบ่ได้เด้อพี่น้องนะ นี่ <coughs> ฮอดบ่วะเออฮอดอยู่พี่น้อง แม่แม่ นี่ โอ้ย โอ้ยหักซ้ำ <coughs> โอ้แก่แล้วนี่ จะไปเผา กินได้อยู่ครับ กำลังอ่อนๆพี่น้องพูด กำลังอ่อนๆอันนี้ก็กินได้อยู่หรอก โอ้พอดีพอดีพี่น้องยังบ่แก่ เอาไปเผาคักเลยครับนี่ เอาไปเผาคักเลยพี่น้องมึงนัดเก็บ สุกหลายมึงนัดก็ได้ <laughs> เออ นี่พอดีไปกิน บรรยากาศบ้านๆนะครับผม อันนี้สวนมันอัน ติดกับบ่าวมืดกันพี่น้องนะครับอันนี้ของพี่สาวเนาะครับเนาะ ไปพี่น้องมาดิ เอาก็โกโฮม ได้แนวกินเลยพี่น้องนี่ มึงนัดก็ได้ หมากเล่นไม้เขาก็ได้พี่น้องนะครับ หลายอยู่พี่น้องนี่ ข้างๆสวน โอ้ยุงหลาย ยุงหลายคักเลย